เปิดแล้วอุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเข้าสักการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายภายในประดิษฐาน องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเรืองแสงหนึ่งเดียวในไทย เจ้าย่าศรีประทุมมา และองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พร้อมชมถ้ำนาคาจักรพรรดิพร้อมไหว้พระเสริมดวงนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ9ประเทศ พร้อมดูอาณาจักรของโบราณ พิกัดอุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สอบถามเส้นทางโทร 063-440-4719 3-9 พฤศจิกายนนี้พบกับงานบูธศุภาลัยที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีชั้น1หน้า Starbucks ให้มากกว่าคิดรับมากกว่าทุกครั้งกับ 5 โครงการศุภาลัยฝั่งเมืองและวารินชำราบ บ้านพร้อมอยู่ราคาเริ่มต้นเพียง 1.39 ล้านบาท ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีค่าส่วนกลาง ฟรี gift voucher เซ็นทรัลมูลค่าสูงสุด 140,000 บาท และอื่นๆอีกมากมาย จองในงานรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 40,000 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 1720 ขอเชิญร่วมงานบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผง เจ้าเมืองอุบลราชธานี พระองค์แรก โดยร่วมขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองตามแบบโบราณจากวัดหลวง มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์9รูป ก่อนร่วมวางขันหมากเบง จุดเทียนชัยประกอบพิธีบวงสรวง เปลี่ยนผ้าแพรและสักการะด้วยมาลัยกร กล่าวสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผง พราหมณ์อ่านโองการและลั่นฆ้องชัยพร้อมร่วมรำถวายมือ เป็นการร่วมสักการะบูชาเชิดชูเกียรติ และเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และกตัญญูต่อผู้ปกครองเมือง และบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 9-10 พฤศจิกายนนี้ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 20 ธันวาคม 2563 อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส มูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตมูลนิธิโนอิงบุตรดาและวัดศรีอุบลรัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนสาธุชนบุคคลทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีและใกล้เคียงรวมพลังภาวนาสวดมนต์และทำบุญให้แผ่นดินเรามาร่วมกันแผ่พลังแห่งความรักความเมตตาเปลี่ยนความมืดมิดให้เป็นแสงสว่างทั่วแผ่นดินเพื่อความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของชาติศาสตร์กษัตริย์อันเป็นกิจสำคัญยิ่งในครั้งนี้ในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 085-070-9147 ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมให้บริการประชาชนรับแจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่ทะเบียนบ้านงานบัตรประจำตัวประชาชนเปิดให้บริการตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.วันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดวันนักขัตฤกษ์สอบถามเพิ่มเติมโทร 045246060 ถึง 3 ต่อ 102 ถึง 104โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ได้จัดทำโครงการผ่าตัดต้อกระจกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอดุลยเดชบรมนาถบพิตรสำหรับภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไปในวันที่ 5-7 ธันวาคมสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนตามศรัทธาได้ชื่อบัญชีโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์เลขที่บัญชี 917-216-319-4 สอบถามเพิ่มเติมโทร 082-867-2835 นายสคงครานว่องไวสกุลผู้จัดการธกส.สาขาสิรินธรพร้อมด้วยพนักงานจัดโครงการเกษตรกรสุขภาพดีกับทวีสุขให้กับลูกค้าที่มารับบริการธุรกรรมทางการเงินโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสิรินธรและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิรินธรเป็นอย่างดีนักวิชาการพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงณบ้านเล้ากลางหมู่ 4 ตำบลกระเดียนอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีโดยภายในหมู่บ้านมีกิจกรรมเพิ่มรายได้มีการรวมกลุ่มการแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์โดยในวันนี้มีการทำเนื้อแดดเดียวและแหนมหมูด้วยสูตรลับในชุมชนที่เนื้อแดดเดียวตากแดดได้อุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้เนื้อแดดเดียวที่มีรสชาติอร่อยโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารที่แปรรูปจากเนื้อสัตว์จำหน่ายภายในชุมชนได้เป็นอย่างดีสามารถสร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มได้อย่างต่อเนื่องและในอนาคตทางกลุ่มมีแผนที่จะพัฒนาต่อยอดในการแปรรูปเป็นอาหารอย่างอื่นเช่นหมูหวานหมูทุบแคบหมูเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคต่อไป นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีสร้างฐานและพัฒนาฐานเรียนรู้ในแปลงตัวอย่างของนางเกศศรีบุญรักษาผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลณตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี